สองชินนบัญชรพยาสัก,กนากัตตาพุทธาเขตตวามะลังสวาทนังสุตตาจะกาสพังพระหลังเยปิวิสุรล,ลาสภาตังหากะลาทะโยพุทธาอัตถวิสติมายกาสัพเพปฏติติตาไมหัง มัตตะเกเตโมนิสลาสีเสปติติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรยเนสโคปติติโตไมหังอุเลสพะคุณากะโลหะทะเยเมอนุร<โด>ุตโตสารีวุตโตจะทักขิเนทกคันโธปฏิคันทะสมิง โมคาโนจามะจาวามะเกทักเนสาวะเน่ไมังอุสูงอานันทะลาอุโลกัสโปจามะหาหนาโมอุปพาสูงมะวามะโสตะเกเกตโตปฏิคาคัสมิงสุริโยวาประคังจะโลนิสันโนสิริลำปันโน โสภิโตปุนิปุงกโวกุมมารกัสโปเถโลมหาถีจิตตะตะวาทะโกโสมยหังวัตเนนิจังปฏิทานิขุนากะโลปุนโนอังคุนิมาโลจะอุปปลีนันทะสีวะีเหราปจจะอิเมชะตา นะราเตติระพามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชาตาทิณะสักวกาเอเตสิติมหาเถราทิตาวันโตนิสโสสาสาจะลันตาศีระเตเทนะอังคะมังคุสุตันทิตาละตะนงัง คุลิโตอาสิกกทักขีเนเมตตาตุตตะกังทัะกังปัจฉโตอาสิเมวาอังกุลิมากะหลังคันทะโมกขปติตันจะอายาน,ยนาติยะตุตตะกังเอกาเสชะทนางอาสิเตสาปาการสันติตาชินานะควาละสยุตา จัปปะกากาละลังกตาวาะรปิตตาทะสาชาตาพิหิรัคุมตุพัตถวา,าเสสาวิณยังยันตุนันตะชิณนะเตชะสาวาสะสโตเมสกิจเจนะตถาพุทธะธรรมปะชะเลชินะปัญจะเลมัตติพิหะรันตัง มหิตะเลตะทาปุเรนตุมังสัพเพ,พเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันตโตสุขะโตสุขโขชินานุภาเวนะขิตุปต,ตะโวธรรมานุภาเวนะคิตาขิสังโฆสังฆา,า,านุภาเวนะขิตันตลาโยตัทธัมมานุภาวะปะริโตจะลิมิ นะปัญะเลติที่สามพาหงมหาการพาหงตัสสะสักตะไมมีนันสสะนุมาตังคลีเมตังทิตโรลัรตเซนมาลังทานาทิททธรรมมิทินานตปานุมินโทต,ตันเตสาราวันตุเตหังหัง สามาติเลกามะพิยุตตสัพพาลิตังโคลัมปมาปวิกมังมกถาทะยังกันเตสุทันตวิทินานิตวานุมินโพตันเตจะสานปวันตุเตชยมังขะลังนาลาตีลังขจวะลังอติมักตุภูตังทาวะขิจังกามะสะทีวะตถาวะนังตัง แม่ตําเพสุกะวิตินานิตตมานุมีนโทตันเตชะสามพอบัตุเตชะยะมังฮะลังเอกเเตคัตธรรมติฮัตสัตถุทานุพลันตังอาวันติโยชะนปะคังคุปิมาละวันตังอิทธิพิทันธรรมโนคิตตมานุ ทุวานีกินังจะนะกายะมันเทสันเตนะโตติวิธินานิตตวาโนมินโทมันเตจะสร้างประวันติเตงอนามังฆะลังตักจังวิหายะมะัติสัจจกวาตะเกตุงวาเทพิโรปิตะมะนังอธิธิตะภูตัง ปัญญาปฏิจตาริโตชิตวานุมินโทตันเตจตานตวันตุเตนเจ้มังหาลังนันโทปนตุปตะวิปุทางธรรมติตตังปุเทนะเสระปุจเคนะจามปัญโตอิทุปเทสกิธินาจิตวานุมินโทตันเตอสาภาวันตุเตนเจยมังหาหลัง อุคาหาิตาพุชาเคนะพุทาทันตะตังพัมมังตุปิชุติมาพิตาวาพินานังยาทากเนนะพิถานิตาวานุมินโทตันเตจะสานอวัตตุเตจะยะมัง้าลังเอเตปิพุทธชาลักขมันฆาลังขัฏาโยวาจานโน พินาพิเนสาระเตมาทันทีคิตวานะเนกะวิธีจุปันทะวานิโมคะลังสุขังอธิคเมยะโนโลจัปนโนมหาการุนิโกนาโถหิตยะตพาปณียังปูเลตพะปะลิมีสัภาปโตสัโพทิตะมัง เอเตจะมะวัชเชนะหอนติเตชะยะมังคะลังชัญยะโตโพธิยามูเลสักตังนันทวติโนเฮวังตะวังปิจิโรโหหิชะยันตุชยามังคะเลอะปะเรจิตะมังคะเลเกตีเสปะทิวิกรโปคะเล พิเสเกสัพเพพุทธานังปะคักโตปโมกติทาตินณตุนักตังตุมังคัลังตุปะกตังสุฮาติตังตุะโนตุมุติโต๊ะจัปะติทังปะมะจาริสุปะทิขีนังกายากัมมังวาจากัมมังปะทิขีนัง ปทานะปททปทขินางนโมกัมมังปทิตเตปทีกีนาปทาขิเนกตวานาระพาลิเตเถะปทิกิเนปวันตตตัปปามัคคะลังลักกันตุตัปปทาเทวตาตัปปาพุทธานุภาเวนะตุทาสติปวันตุเตปวันตุตัปปามัคคะลังรักกันตุ ตัพปทาเทวตาตัปปานุภาเวนะตัทาโสติตัพปุเตปวันตุตัปปทามัคคะลังรักขันตุตัปปทาเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะสัทาโสติภะวันตุเต ส4ปฏิทานคถาเยเทวตาสันติวิหารละวะสินีตูเปกะเลโพธิกะเลตะหิงตะหิงตาธรรมาทาเนนะพระวันเตปูชิตาโสทิงกะโลเตทะวิหารละมันเะเลเถลาจะมัตธาวะวกาจะพิกุโว ตารามิกาทานาปติอุปัสกาคามาเะเทสานิขมาจากอิสลาสัพนะปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาพุชาเยปิจาอันทะสัพพวาจากเสชะา,าตาอัตโอปปาติกานิยานิกังธรรมะวะลังปฏิจาเต ตัเพเปปิทุกขะสะกะโลตุลสังขยังถาจิรังตตังธโมธรรมธา,าลาจักุคะลาสัพงโพโหติตัมมะโตวาหัตถายะจักหิตายะจักนำเหรักขังตุกัมโมตัเพเปปิธรรมจาริโนพุทิงตับปะปุนเนย,ยมะ อเมหาลิยะปะเวทิเตตับปะนาโหนติปัพปาปิปะนิโนพุทธาสะเนสัมมาทาลิงปะเวจะโตกะเดเทโวตวัตตะตุพุทธิภาวยะสันตินังจะมาทางเนติมาทะนังมาตาปิตาจะอาสัจชังนิจังรักขันติ อุปกังเอวังธรรมเณรราชาโนปะชังลักขันตุสัพปทาสิบห้าเทวลาอโยชนคถาทุกขปะปัตตาจะนิพุทุขาพยับปัตตาจะนิพพยาโสกับปปตาจะนิโสกาโหติสัพเพปิปานิโน,โนเอตตวาวะตตา อัมเหอิสัมปะตังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปิติสิทธิยาทานังทันสัท,ทันตุสัทธายสีสังละขันตุสัพทาภาวนาภิะตาโหนติคันฉันตุเทวตาคาตาตัพเพพุทธาภร,รับปัตาปตเตกาณัจจะ ยังพระหล่งอัครหันตามนันจกเตเชนะรักขันพันธามิับพระโส16บตุโมคลกถาโหนตุสัมพังสุพังข้าลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโหนติโหนตุนิรันตลัง โหนตุสัมพังสุพังขะลังรักขันตุสัะเทวตาสัพพาธรรมานุภาเวนะโหนตุโหนตุนิลันตะลังโหนตุสัมพังสุพังขะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพาสังขานุภาเวนะสอนทิโหนตุนิลันตะลังด้วยอนุภาพแห่งตัจจาริษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพาระรัตนตรัยด้วยการแตทยายบทสวดมนต์พระประสูตรพร,ระเรียนและพระคาถาเหล่านี้ขอความโสด,ดีทรงเกิดมีแต่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งปวงเจริญทางทาง,งโลกและทางธรรมขออํานวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุมโมทานาบุญในการสวดทยายมนตและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออันธุนโมธนาแล้วโปรดทำหน่อยพอรให้แก่วัตถุมงคลพระติตายาเศรษีเหรียญยาเศรษฐีเหรียญไม้กูปดจนตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวนที่3ามสิ่งข้างขึ้นให้เปรียบด้วยอนุภาพแห่งพระเรียนจงสทรงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตุป,ประการเทิน